Golden เติมเกมให้บริการเติมเกมราคาประหยัดเติมเกมราคาถูกเติมได้ 24 ชั่วโมง มีแพ็กเกจให้เลือกด้วยนะครับ แบบคุ้มจุกๆกันไปเลย เพียง add ไลน์ @golden เติมเกม อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ วิธีการเติมเกมก็ง่ายๆเพียงทักหาแอดมิน เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และคัดลอก Open ID ส่งสลิปยืนยันการโอนเงินและรอรับคูปองได้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเกมมากมายให้เลือกเติมเกม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นอยากเติมเกมไหนทักมาเลย ที่ Golden เติมเกม อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ คุณรู้สึกเบื่อไหมเวลาโดนโกง เราพร้อมโอนเขาพร้อมบิด เรามีเพจดีๆมานำเสนอ แอดมินต้น TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้น มีให้เลือกตามสไตล์ตามใจชอบ ID เทพๆ skin rare เราก็มี แถมยังมีบริการหลังการขาย มั่นใจได้ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้ไปจับจองกันได้เลย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel นะครับมาอยู่กับการ draft ตัวหรือการเลือกตัวละครนะครับผม ตอนนี้ผมจะทำคลิป carry นะ ฮายาเตะไม่เคยหลุดเลยนะฮายาเตะโดนแบนตลอดเลยนะครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แบบผมจะเลือกกดฮายาเตะมันก็โดนแบนโดนแบนแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงฮายาเตะนะครับ ว้าว เป็นยีน่านะครับ ก็หลายๆคลิปนะครับ เป็นคลิปก่อนนะครับ ที่ลงลิปโป้ไปก็ตอนนี้ก็อาจจะเอาลิปโป้มาแหละนะครับ เป็นแบบ draft ตรงตัวไปเลย แต่ว่าผมต้องเลือกคนสุดท้าย จริงไม่งั้นเขาจะคิดว่า ไม่ใช่คิดว่ามันจะ draft ง่าย ดูเหมือนเพื่อนจะไม่เปิดซะด้วย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวหลักก็เอาเป็น skin ของอิจิโกะมาแล้วกันนะครับบังไค อันนี้ก็ draft แบบตรงตัวนะ draft แบบ แก้ ชื่ออะไรวะ God of Luck ยีน่ามันลืมไปได้ยังไงวะเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เป็นแนเน็ต ดูทรงแล้วเนี่ย ผมอะชนะเลนไม่ชนะแบบ 100% แล้วกัน แต่ก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าเออร์โรน่าจะเป็นป่าสำหรับเออร์โรผมน่าจะออกตัดเลือดนะครับเกมนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นในเกมนี้กันได้เลยครับผม สำหรับลิปโป้หรือว่ายีน่านะครับ มันจะอ่อนทั้งคู่นะ ตอนที่ไม่เลเวล4อ่ะมันจะอ่อนทั้งคู่เลยครับ พอเลเวล4ปุ๊บเก่งคู่เลย เราก็แบบมาดูเชิงว่า ยีน่าแต่ละตัวเป็นยังไงก็แบบ make sure ให้ด้วยว่าเอ้ยลิปโป้เนี่ยมันเล่นกับยีน่าได้จริงๆนะครับ แบบเชิงหลายรอบ เชิงกี่คลิปกี่คลิปผมก็จะ เวลามีคนกดยีน่าผมก็จะเอาลิโป้เนี่ยแหละง่ายสุดแล้วนะครับ พวกปลาไหลเองหรือว่า เอโร่เองก็ได้เอโร่ก็ได้นะครับพวกที่ตีเป็นฮิตดูดเลือดได้นะครับ แนว fighter มันก็ต้องสู้กับ fighter นะครับ ถ้าไปเอาแบทแมนชนกับยีน่าหรือว่าลิงชนกับยีน่ายากนะครับ เราจะแพ้เลนเองครับเติมเพื่อนไม่ได้ด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนจะลำบากกันแหละเลนอื่น ถ้าเรารับไม่ได้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครอยากจะออกเป็นรองเท้าเกาะออกได้นะครับแต่ผมจะออกเป็นรองเท้า CC เผื่อกันยีน่ามัน ประกบดาบแล้วใช้ skill 2นะครับ เดี๋ยวมันจะขัดเอา ถามว่าเอ้ย ulti เราก็ล้างได้นี่พี่แต่ตอนที่เราไม่มี ulti ตอนที่เราไม่มี ulti อ่ะเราจะล้างไม่ได้ เราจะล้างไม่ได้ เรามาเติมก่อนนะ เอาเลยดูดเลือดไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถามว่าทำไมเอ้ยพี่ทำไมมึงมาเติมเลนก่อนอันเนี้ย ป่าเขามารับผมเนี่ยป่าเขาจบด้านล่างก็แบบเดินมารับผม อยู่ตรงนี้อ่ะเพื่อน นี่เชิญเขาได้แบบไม่ค่อยเล่นกับเรานะ เป็นผมผมก็ไม่เล่นนะครับถ้าผมเล่นยีน่า ก็แบบปา skill เคลียร์ creep เคลียร์ creep ไปนะครับ นี่ก็พยายามอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย flicker มาด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆ แต่ตอนนี้ผมจะโดนกดจาก mage เว้ยผมจะโดนกดจากอเลเตอร์
ป้อมเลนกลางของเรา
อเลเตอร์มาเลนผมบ่อยมาก หลังจากที่ดูนะ จะมาช่วยยีน่านะครับ ผมปล่อยป้อมล่างแตกไปเลยดีกว่า เรามา fight ด้านบนเอามา fight ด้านบนเอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปล่อยไปเลย ไม่ทันละ แต่จริงอย่าปล่อยป้อมดีกว่านะครับแต่มันตัดสินใจไปแล้วอ่ะตัดสินใจไปแล้ว
รอก่อน HP
เดี๋ยวค่อยแก้กันทีหลัง ค่อยแก้กันทีหลัง ค่อยแก้กันทีหลัง เฮ้ย ชิบหายแล้วดูใน minimap ใช่เลย ตานี้ต้องเล่นระวังหน่อยอเลเตอร์มาทุก wave เลย มาช่วยยีน่านะครับ ถึงตัวผมมันจะชนะแต่โดนล็อกมันก็ไม่โอเคนะครับ นี่เป็น skin collab ที่ถูกที่สุดแล้วมั้งที่ผมเคยซื้อมานะครับ500กว่าบาท500กว่าบาทก็ถูกเลยนะครับ ถามว่า500มันก็ยังแพงแต่พวก skin collab มันจะแพงกว่านี้นะครับพวก skin สุ่มอะไรอย่างเงี้ย เป็นพันหมดกัน 5-6 พันนะครับ เซนิสึผมก็อยากได้นะ ไม่ได้เติมอ่ะมันแพงเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี เลนดักระวังด้วย
อ่ะ เห็นไหมอเลเตอร์มาตลอดนะครับอเลเตอร์ไม่หยุดอยู่กับที่เลยนะครับมากับผมตลอด ผมก็เลือกที่จะไปเติมเลนกับเพื่อนดีกว่า อยากได้นะ ถอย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 ยีน่าอยู่ ชิบหายแล้วโหแม่ง flicker หน้าไป
ถูกโจมตี
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกมาเป็น ทารอนด้วยนะครับ ถ้าแบบปกติจะออกเป็นโบเคนหรือว่ามูเอ้ยไม่ใช่ลองกินูสโอมิอาร์มใช่ไหม คือตานี้มันมีตัวตัดเลือดด้วยนะครับผมจะออกมาเป็นพวกมูรามาสะ แล้วก็ดาบทารอนตัดเลือดนะครับ การออกของมันออกได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่เราจะออกว่า เราเจอตัวอะไรอยู่นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
กดอันติสู้เลย สู้เลยฮะสู้เลยฮะ เอ้ย ไม่ทันว่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้เลเวลผมตามยีน่าอยู่นะครับยีน่าเลเวล10เดี๋ยว late game อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมูรามาสาดูก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูก่อน ถ้ากรอบมันไม่เยอะอะไรมากก็เอาเป็นลองกินุสไปนะครับ ตอนนี้ต้องแก้เรื่องเลเวลกับเรื่อง wave ก่อน แล้วก็หาเงินนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหโดนโซโล่ในป้อมเลยเหรอเพื่อน
Tower has been destroyed.
หวัดดีจ้าวางมึงก่อนเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Defeated an
1 2
double kill.
โอเคใส่เพื่อนทันครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้เงินมันตามเว้ย เงินตามฝั่งเขาแล้วเลเวลตามด้วย มันถึงสู้ยากหน่อยนะครับ อ่ะเอาเป็นฟอสเคฟก่อนฟอสเคฟให้ตามยีน่าทันนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันหนีผมไวมาก โคตรยากเลยว่ะตานี้ สวย มีเคลียร์กลางครับเคลียร์กลางแล้วไปเติมกับเพื่อน ทำเลนก่อนดีกว่าเฮ้ย
Slayer has been defeated.
ดูเหงาเหงานะตาเนี้ย
Defeated.
แต่ว่ามันต้อง save ครับ save แล้วแบบหานู่นหานี่ทำนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy ultimate.
1 2โดดใส่ เรียบร้อย ถ้าจะช่วยเพื่อนเมื่อกี้นะครับ เราตัดสินใจได้ว่าเอ้ยจะเก็บ1 2หรือว่าเอา stun ไปเลยแต่ผมเลือกที่จะ stun นะครับให้ ไอ mage เนี่ยชื่ออะไรวะกาลีของเรารอดนะครับ ถ้าไม่ทำ stack ไว้เมื่อกี้อาจจะไม่รอดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ออกทอย ตัดเลือดน่าไม่น่าจะได้ออกนะครับเพราะว่าเกมมันแบบทรงๆเกมมันดูตามด้วย ให้ mage ออกไปเดี๋ยวไป fight 5ทีเดียว ไหวนะ ไหวนะบอกเลยยืนหลังอะไหวนะ ไหวนะมาแล้ว มาแล้วถ้าเลือกจะสู้เลือกที่จะสู้เลยกับลิโป้เนี่ยมันยากนะครับ เอาไป เกมนี้เขาถือว่าดีอยู่นะ คือแยกไม่สู้กับผมเลยเลือกที่จะเล่นกับทีมมากกว่าที่จะเล่นกับผมนะครับอันนี้ก็ เป็นการตัดสินใจ ให้เพื่อนได้ดูว่าเอ้ยมันก็เล่นแบบนี้ได้กับลิโป้นะครับถึงตัวมันจะแพ้ หรือว่าอะไรนะ สู้ได้ป่ะเพื่อน สวย
An enemy has been defeated.
ถ้าเพื่อนเราสู้ได้เราไม่ต้องไปสู้กับเพื่อนเราไป ค้ำตัวหลังเอา เพราะตัวหลังเมื่อกี้มันอาจจะล็อกเพื่อนเราได้นะครับเราก็ค้ำให้เลย คือถ้า target เดียวเพื่อนเราเอาอยู่เราไปสนใจ target อื่นเลยครับ
An enemy has been defeated.
เชี่ย โอ้โหแรงเกิน
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
อยู่ล่าง ตัวหนึ่งอเลเตอร์ตรงนี้4โอเคได้ล็อกชิลมาแล้วนะครับ อาจจะต้องค้ำหน่อยว่ะตานี้ ที่เลือกไม่ออกตัดเลือดนะครับ มันค้ำไม่ได้เว้ย แต่ในเลนเจอออร่ามันก็จะยากหน่อย
Enemy ultimate.
ตานี้มันไม่มีตัวค้ำนะครับต้องเล่นให้เพื่อนสักนิดหน่อยอ่ะเล่นกับแพนด้านะครับ ตานี้ต้องเล่นกับแพนด้าหน่อย มาเพื่อนสวยแพนด้า นายทำดีแล้ว
An enemy has been defeated.
เรายังอยู่เรายังอยู่เก็บไปเท่าไหร่เลยก็ไม่รู้แต่ไม่ไหวแล้วฮะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยถือว่าตัดสินใจถูกนะที่ไปเลือกแพนด้าเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้แหละคิดว่าอยู่กัน4ตัวเรา2ตัวนะครับแล้วเพื่อนอยู่กันห่างห่างพอสมควรเลยเมื่อกี้
เคลียร์เลนก่อน
แต่แพนด้าแม่ง burst damage ไวมากนะครับ
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
ถามว่าตึงไหมตานี้ก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่าเขาแบบเล่นแยกกันดีนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ปรับหินโขดใหม่อะไรเงี้ยผมไม่รู้นะว่าตัวไหนมันข้ามไม่ได้บ้างก็มีแบบข้ามไม่ได้บ้างบ่อยนะพวกยีนงยีน่าอะไร แบบจะตามเขาอะไรเงี้ยข้ามหินไม่ได้บ่อยนะครับบางทีก็พลาดต้องแบบปรับตัวในแพทช์ใหม่กัน ด้วย
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ผมน่าจะไปไม่ทันนะครับ ไปไม่ทันแหละก็ตัดหลังคีปไปเลย ตัดคีปหลังป้อมไปเลย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ปึ๊บ ล่างเข้าบนเข้าได้กลาง นี่ป้อมกลางเราเพิ่งได้เนี่ย14 นาที คือแบบเขา save ป้อมกลางกันดีมากนะ
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตัดคลิปไป
Your team has destroyed a tower.
โอเคตอนนี้ทำ wave มาดีแล้วนะครับก็ให้เขากันบ้านไปเลยแล้วเราไปเอา Dark Slayer ตอนนี้เกาะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอาแค่ลองกินุสพอ
決めたのは俺自身。俺が自分で戦う道。俺は強くなってみせる。そのためになら
นี้เหลือแค่ทำล่างกับทำตรงกลางนะครับก็เดี๋ยวอาจจะปล่อยข้างล่างไปนะครับรอให้เพื่อนเกิดก่อน3วิ เนี่ยถ้าเพื่อนตายอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งปล่อยนะรอให้เขาเกิดก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
เดี๋ยวผมดันบนไป ยังไงมันก็3เวฟมันจะดีกว่า เล่นกันแล้วเหรอ เชียร์เล่นกันแล้วไปกักกีน่าก่อน กีน่าฟิก
見せてやる。
สวย ฟิก ตามครับตามครับ มาไหว มีก็เกิด ออก
傷が治ってるな。
เฮ้ยเกือบโดนบูมแมลงตีบี้เอ้ยไม่ใช่ตีรี่ ดูดเลือดคืนก่อนนะ ผมจะดูดเลือดไม่ค่อยแรงนะคิดถึงลิโป้แพทเก่าเลยอะ ใครๆเอามาเล่นป่านะครับ อ่ะ โอ้ตายกันเยอะแล้ว ส่วนถ้าแบบเลือดน้อยๆก่อเกิดใช้ไปแล้วเคียวแตกแล้วถ้าแบบ อยากเข้าไฟใหม่ก็ซื้อสร้อยเขียวมานะครับ สร้อยเขียวก็ฟื้นฟูเลือดได้อะ
来ねえならこっちから行くぞ。
ต้นเกมชอบมาแก๊งกูไปละ1เกม1ดาวขอบคุณครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลิโป้นะจริงๆมันก็ชนะเลนแหละแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็รับมือได้ดี กับสิ่งที่ตัวเองแพ้นะครับก็ไปทำเลนนู้นเลนนี้แล้วก็เลเตอร์ตาเนี่ยเขามาย้ำเลนผมค่อนข้างบ่อยนะครับก็เล่นลำบากนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหมก็ยังได้อยู่นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ counter pick หรือว่าการยืนเลนกับลิโป้หรือว่าลิโป้ยืนเลนกับยีน่านะครับการเดินเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ